ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอทูเคิลเผยข่าวดีเรื่องอาการบาดเจ็บ โอกาสเจมส์ลงสนาม ใครจะเฝ้าเสาและประเด็นลูกากู โธมัส ทูเคิลเผยข่าวดีเรื่องอาการบาดเจ็บก่อนการแข่งขันคาราบาวคัพรอบชิงชนะเลิศวันอาทิตย์นี้ โดยยืนยันว่าทุกคนยกเว้นเบนชิเวลมีส่วนร่วมกับการฝึกซ้อมในวันนี้ นั่นรวมถึงริสเจมส์ที่ไม่ได้ลงเล่นตั้งแต่ปลายเดือนธันวาคม เช่นกับมัตเตโอโควาซิชและฮาคิมซิเยกซึ่งโดนถอดออกจากสนามในครึ่งหลังจากเกมแชมเปี้ยนลีกที่เอาชนะลีลเมื่อคืนวันอังคาร โดยทั้งคู่มีส่วนร่วมกับการซ้อมอย่างเต็มรูปแบบ เป็นข่าวดีมากๆเลยทูเคิลกล่าว ทุกคนเข้าร่วมการซ้อมตั้งแต่นาทีแรกจนนาทีสุดท้าย ตอนนี้ยังไม่มี reaction ใดๆ นอกจากในเชิงบวกนะ ผมหวังว่ามันจะเป็นแบบนี้ และมีทุกคนเป็นตัวเลือกในวันอาทิตย์ หลังการซ้อมครั้งสุดท้ายในวันพรุ่งนี้ ทูเคิลถูกถามว่าริสเจมส์จะได้ลงสนามที่เวมบลีย์หรือไม่ หลังไม่ได้ลงเล่นตั้งแต่ปลายเดือนธันวาคม เป็นคำถามที่ดีมาก ถึงแม้ผมอยากจะตอบ แต่ก็คงตอบอะไรไม่ได้ในตอนนี้ครับ เขาดูดีมากในการซ้อม2ครั้งหลังสุด ก็ต้องรอดูอีก session นะ ต้องดูว่าผมบ้าพอที่จะส่งเขาลงสนามหรือเปล่า หรือด้านที่มีเหตุผลของผมจะชนะแล้วค่อยๆให้เขากลับมาทีละก้าว มันจะเป็นก้าวที่สำคัญเลย แต่เรียนตามตรงเมื่อวานกับวันนี้เขาดูแข็งแกร่งและมั่นใจมาก เขามีส่วนร่วมในการซ้อม มันกระตุ้นให้คุณอยากจะส่งเขาลงเล่น สิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับเขาและเราคือเขากลับมา และเขารู้สึกมั่นใจว่าจะสามารถยกระดับไปอีกขั้นได้ ทูเคิลจำเป็นต้องคิดหนักว่าจะส่งใครลงเฝ้าเสา ก่อนอื่นเลยผมไม่บอกคุณหรอกครับ เขากล่าวพลางหัวเราะ เราจะตัดสินใจกันตอนท้ายๆเลย คุณมีเหตุผลที่จะถามคำถาม การแข่งขันรายการล่าสุดมันเป็นทัวร์นาเมนต์สั้นๆ เกป้ามีส่วนสำคัญในรอบรองชนะเลิศคลับเวิลด์คัพและช่วยให้เราผ่านเข้าชิง จากนั้นเราตัดสินใจให้เอดูกลับมาหลังจากแอฟริกันคัพออฟเนชั่น เราจะทำการตัดสินใจในช่วงท้ายหลังการซ้อมเหมือนอย่างที่ทำมาตลอด ไม่มีความจำเป็นต้องตัดสินใจในตอนนี้ เพราะเรายังต้องซ้อมกันอีกครั้ง เกป้าทำหน้าที่ได้มหัศจรรย์มากในช่วงเวลาที่เราไม่มีเอดู ดังนั้นมันเป็นสถานการณ์ที่ทั้งน่าอึดอัดและสบายใจ เขาคู่ควรที่จะได้ลงสนาม แต่เรื่องนี้ผมใช้อารมณ์ไม่ได้ ผมต้องทำในสิ่งที่ดีที่สุดเพื่อทีม ตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งที่เซนซิทีฟมาก ถ้าเกป้าเป็นผู้เล่นในสนาม เราคงไม่ต้องมาคุยกันเรื่องนี้เลย สิ่งที่เราต้องทำคงเป็นการชื่นชมเขา ซึ่งเราก็ทำแบบนั้น นี่คือตำแหน่งที่คุณจะเปลี่ยนบ่อยมากไม่ได้ หลังจากไม่ได้ลงสนามในวันอังคารทูเคิลเผยว่าโรเมลูลูกากูฝึกซ้อมได้เป็นอย่างดีในสัปดาห์นี้ เขาทำได้ดีมากเหมือนกับคนอื่น เขาเป็นนักเตะคนสำคัญ เขาโดนจับจ้องเยอะมาก แต่ถ้าคุณปล่อยให้ตัวเองขยายออกมามองในวงกว้างสักหน่อย คุณจะเห็นว่าเขาลงสนามเยอะมากตั้งแต่ตอนเริ่มต้นให้กับพวกเรา เราอาจจะมีสถานการณ์เดียวกันกับจอร์จินโญ่หนึ่งในกัปตันของทีม เขาไม่ค่อยได้ลงตัวจริงบ่อยนักในพักหลัง เพราะเรารู้สึกว่าเขาเหนื่อย โรเมลูโดนโฟกัสหนักมาก แต่สถานการณ์คือคล้ายๆกับจอร์จินโญ่บางครั้งมันก็ไม่ยุติธรรม มันมากเกินไปหน่อยนะ เพราะว่าทั้งคู่เป็นนักเตะที่เล่นเพื่อทีม แต่เมื่อคุณลงเล่นให้กับเชลซี คุณต้องยอมรับว่าทีมมาก่อน นั่นคือเหตุผลที่ไม่มีความขุ่นเคืองกัน เรามีแต่จะบรรลุเป้าหมายไปด้วยกันครับ เส้นทางสู่คาราบาวคัพรอบชิงชนะเลิศ แม้เชลซีจะไม่ต้องเดินทางออกจากลอนดอนสำหรับการแข่งขันคาราบาวคัพในฤดูกาลนี้ แต่เส้นทางสู่เวมบลีย์ของพวกเราไม่ได้มีแต่ความเรียบง่าย เพราะต้องเผชิญหน้ากับคู่แข่งจากพรีเมียร์ลีกมาในทุกรอบ เราขอนำเสนอบทสรุปเส้นทางการผ่านเข้าชิงชนะเลิศรายการนี้เป็นครั้งที่ 9 ในประวัติศาสตร์ของสโมสร รอบ 3 แอสตันวิลล่ารายการเหย้า มาลองซาลงประเดิมสนามให้เชลซี ส่วนรูเบน ลอฟตัสชีกับเบนชิเวลออกสตาร์ทเป็นนัดแรกของซีซั่นให้กับสิงห์บลูในเกมที่เราเปิดสแตมฟอร์ดบริดจ์รับมือแอสตันวิลล่าเมื่อวันที่ 22 กันยายน ซึ่งเป็นเวลาที่ผ่านไปเพียง 11 วัน หลังจากเราปราบพวกเขาได้ 3-0 ในพรีเมียร์ลีก หลังผ่านครึ่งแรกที่ยังไร้สกอร์ติโมแวร์เนอร์มายิงให้เดอะบลูออกนำในนาทีที่ 54 จากจังหวะโขกลูกโหม่งอันแม่นยำของริชเจมส์ตุงตะข่าย อย่างไรก็ตามแมตช์นี้พวกเราค่อนข้างใช้โอกาสสิ้นเปลือง และไม่สามารถทำประตูนี้ห่าง ก่อนที่คาเมรอนอาร์เชอร์จะยิงตีเสมอทำให้การแข่งขันต้องตัดสินด้วยการดวลจุดโทษ ความยอดเยี่ยมของเกป้าอาริซาบาลากาในการเซฟจุดโทษได้ช่วยให้เชลซีเอาชนะบียาร์เรอัลในศึกซูเปอร์คัพเมื่อช่วงต้นเดือนดังกล่าว และนายด่านชาวสเปนิชสวมบทฮีโร่อีกครั้ง โดยการเซฟลูกยิงของมาเวลัส นากัมบา ก่อนที่เจมส์จะกดดันลูกตัดสินให้พวกเราผ่านเข้าสู่รอบต่อไป รอบ 4 เซาท์แฮมป์ตันรายการเหย้า เป็นอีกครั้งที่การแข่งขันต้องตัดสินด้วยการดวลจุดโทษในแมตช์ที่พวกเราเปิดเดอะบริดจ์รับมือเซาท์แฮมป์ตันสำหรับการแข่งขันรอบ 4 เมื่อเดือนตุลาคม ซึ่งสกอร์จบลง 1-1 ในเวลาปกติ ไคฮาแวสยิงให้เราออกนำไปก่อนจากจังหวะโขกลูกเตะมุมของฮาคิมเซียกตุงตะข่ายก่อนจบครึ่งแรก แต่ทางนักบุญตอบโต้ทันทีหลังพักครึ่ง เมื่อเชอดัมตามซ้ำจังหวะยิงของคายวอลเกอร์ปีเตอร์ที่เกป้ารับกระชอกออกมา อย่างไรก็ตามผู้รักษาประตูของพวกเรามาแก้ตัวจากการเซฟลูกโหม่งของวิลสมอนโบนในเวลาปกติ ก่อนจะปัดจังหวะยิงจุดโทษตัดสินของเทลวอลคอตไปชนคาน นอกจากนี้ทางสมอลโบนยิงจุดโทษเหินข้ามคานออกไป ก่อนจะเป็นเจมส์ที่ยิงลูกสุดท้ายให้พวกเราผ่านเข้ารอบเป็นครั้งที่ 2 ในรายการนี้ รอบก่อนรองชนะเลิศเบรนท์ฟอร์ดรายการเยือน อาการบาดเจ็บและการติดเชื้อโควิด -19 ทำให้นักเตะหลายคนของเราต้องพัก ทางโทมัส ทูเคิลจึงได้มอบโอกาสให้กับดาวรุ่งอย่างฮาวิเวล ซาเวียไซมอน และจูดซุนซับเบล ได้ลงประเดิมสนามให้ทีมชุดใหญ่สำหรับทริปสั้นๆ ที่ต้องออกเยือนเบรนท์ฟอร์ดในรอบก่อนรองชนะเลิศเมื่อเดือนธันวาคม เกป้าโชว์เซฟป้องกันจังหวะยิงของโยอันวิซา มาเทียสเยนเซนและริโก้เฮนรี่ในครึ่งแรก ซึ่งเกมดำเนินไปแบบไม่มีประตูเกิดขึ้น จนกระทั่งนาทีที่ 80 เมื่อลูกครอสเลียดของเจมส์ถูกทานพอนตัสยันสันเปลี่ยนทางเข้าประตูตัวเอง ขณะที่การแข่งขันลีก 5 นาทีคริสเตียน พูลิซิชโดนรวบล้มลงในเขตโทษโดยอัลบาโร เฟอร์นันเดสและเป็นจอร์จินโญ่ที่สังหารเข้าไปอย่างเยือกเย็นช่วยให้พวกเราบุกคว้าชัย 2-0 ผ่านเข้าสู่รอบตัดเชือกได้สำเร็จ รอบรองชนะเลิศท็อตแนมฮอสเปอร์ หลังต้องออกแรงอย่างหนักใน 3 รอบก่อนหน้านี้การแข่งขันในรอบรองชนะเลิศกับท็อตแนมฮอสเปอร์กลับไม่เป็นแบบนั้นโดยเราโชว์ความเหนือชั้นกว่าคู่แข่งร่วมลอนดอนในทั้ง2นัด เกมแรกสิงห์บลูเปิดดังเดอะบริดจ์คว้าชัย 2-0 โดยมาร์กอส อลอนโซแย่งบอลในแดนของสเปอร์ก่อนจะให้ฮาแวสยิงให้พวกเราออกนำตั้งแต่นาทีที่ 5 ก่อนที่ทีมเยือนจะเสียประตูที่ 2 เมื่อความพยายามในการสกัดบอลของจาเฟตทานกันกาไปโดนเบนเดวิสเข้าประตูตัวเอง ในเกมนัดรีเทิร์นโทนี่ รูดิเกอร์มงประตูตั้งแต่นาทีที่ 18 ให้พวกเราหนีห่างออกไปอีกซึ่งแม้ไก่เดือทองจะมีผลงานที่ดีขึ้นในบ้านของตัวเองแต่พวกเขาไม่ได้แม้กระทั่งประตูปลอบใจเมื่อลูกยิงของแฮร์รี่เคนโดนริบคืนส่วนจุดโทษที่ผู้ตัดสินเป่าให้2ครั้งก็ถูก VAR กลับคำตัดสินสุดท้ายเชลซีผ่านเข้าชิงชนะเลิศด้วยสกอร์รวม 3-0 เชลซีเล็งคว้ากองหลังราชันชุดขาวข่าวลือจากสื่อในวันนี้บ่งบอกว่าสิงห์บลูให้ความสนใจเอแดร์ มิลิเตาปราการหลังของเรอัลมาดริด The Express รายงานว่าเชลซีเตรียมลงตลาดนักเตะเพื่อหาเซนเตอร์คนใหม่ในซัมเมอร์ที่จะมาถึงซึ่งมิลิเตาถือเป็นเป้าหมายหลัก มีการรายงานว่าเชลซีได้ขอพบกับเอเย่นของเอแดร์ มิลิเตากองหลังเรอัลมาดริดซึ่งมีข่าวการย้ายทีมสู่ถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ก่อนเริ่มต้นซีซั่นหน้าเนื้อหาเผย เดอะบลูเตรียมลงตลาดเพื่อกองหลังตัวกลางคนใหม่ก่อนสู้ศึกฤดูกาลถัดไปโดยอนาคตของผู้เล่นในทีมชุดปัจจุบันมีความไม่แน่นอน มิลิเตาถูกวางไว้เป็นเป้าหมายของเชลซีในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา ซึ่งทีมดังลอนดอนเตรียมเพิ่มความสนใจให้มากขึ้นในอนาคตอันใกล้นี้ ผู้บริหารของสโมสรเตรียมตัวเข้าหารือกับยูลิเซส ฮอเก้เอเย่นของนักเตะตามรายงานจากมาก้า อย่างไรก็ตามดีลนี้อาจมีความซับซ้อนเพราะว่าเรอัลมาดริดไม่คิดจะปล่อยตัวดาวเตะวัย 24 ปีออกไปในฤดูกาลหน้า JT ฝันอยากจับคู่เทียโกซินวาจอห์นเทอร์รี่ยอมรับว่าเขาอยากจะลงสนามเคียงข้างกับเทียโกซินวาให้เชลซี ตำนานทีมเชลซีได้ชื่นชมกองหลังชาวบราซิเลียนระหว่างการตอบคำถาม Q&A ผ่านอินสตาแกรมของเขา ผมชอบเขามากๆเทอร์รี่ตอบหลังโดนถามถึงความคิดเห็นเกี่ยวกับเทียโกซินวา การเล่นอย่างยอดเยี่ยมในวัยของเขาภายในลีกที่ดีสุดถือว่าเหลือเชื่อมาก ผมนี่หวังที่จะเล่นเคียงข้างเขาเลยเขาทำทุกอย่างได้ดีเหลือเกินโดยไม่มีการเสี่ยงและเล่นแบบเรียบง่าย JT เสริม เราโชคดีมากที่มีเขาอยู่กับสโมสร เทอร์รี่ยังได้ชื่นชมอันโตนิโอ รูดิเกอร์เช่นกัน เขาเป็นนักเตะที่สุดยอด passion ที่เขาแสดงออกมาให้กับสโมสรของเราคือสิ่งที่ผมอยากเห็นเขาเป็นกองหลังที่พิเศษแล้วก็ดุดันมากด้วยโชคดีที่เขาค้าแข้งให้สโมสรของเรา เกร็ดน่ารู้เกมชิงดำคาราบาวคัพเชลซีปะทะลิเวอร์พูล คืนวันอาทิตย์ที่ 27 กุมภาพันธ์นี้เราจะได้แชมป์แรกของฟุตบอลอังกฤษประจำฤดูกาล 2021-2022 กันแล้วเพราะศึกคาราบาวคัพหรือ EFL คัพถึงคิวฟาดแข้งในเกมรอบชิงชนะเลิศซึ่งถือเป็นบิ๊กแมตช์เลยทีเดียว เนื่องจากเป็นการดวลกันระหว่างสองสโมสรยักษ์ใหญ่เมืองผู้ดีอย่างลิเวอร์พูลกับเชลซี และนี่คือเกร็ดความรู้ที่น่าสนใจก่อนเกมสำคัญที่เวมบลีย์สเตเดียม ก่อนอื่นขอขอบคุณเว็บไซต์กีฬารับข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ สามารถแอดเพื่อนได้ที่ใต้คลิปครับ Head to Head นี่จะเป็นหนที่ 8 ที่ลิเวอร์พูลกับเชลซีดวลกันในถ้วยลีกครับ และถือเป็นครั้งที่ 2 ที่ทั้งสองทีมฟาดแข่งกันในรอบชิง โดยหนแรกเกิดขึ้นในปี 2005 วันที่ 27 กุมภาพันธ์ เหมือนกัน ซึ่งนัดดังกล่าวสิงห์บลูเป็นฝ่ายได้เฮ หลังต่อเวลาพิเศษเชือดหงส์แดง 3-2 ที่มิลเลนเนียมสเตเดียม กรุงคาร์ดิฟประเทศเวลส์ หากครั้งหลังสุดที่ดวลกันในถ้วยลีกคัพนั้นลิเวอร์พูลชนะเชลซีได้แค่หนเดียว หนล่าสุดที่ลิเวอร์พูลกับเชลซีฟาดแข่งกันที่เวมบลีย์สเตเดียมเกิดขึ้นเมื่อปี 2012 โดยเป็นเกม FA คัพรอบชิงชนะเลิศ ซึ่งสิงห์บลูพิชิตหงส์แดงด้วยสกอร์ 2-1 ที่ผ่านมาเชลซีกับลิเวอร์พูลฟาดแข่งกันมาแล้ว 189 นัดรวมทุกรายการ โดยสิงห์บลูเป็นฝ่ายชนะ 65 นัด ขณะที่หงส์แดงได้เฮ 80 นัด ที่เหลืออีก 44 นัด เป็นการเสมอกัน หากชอบใจคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ